และวันนี้เรามาที่งาน KU เป็นการรวมพลศิษย์เก่าเด็กเกษตร ในจังหวัดราชบุรีเป็นครั้งแรกวันนี้มีคนรวมกันกว่า หนึ่งร้อย คน วันนี้เรามาที่เรื่องของโอ่งเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ พี่ๆ KU แต่ละเจนแต่ละรุ่นว่าความประทับใจที่ได้อยู่ในรั้ว KU เขามีความประทับใจอะไรกันบ้าง งั้นผมขอแชร์ความประทับใจของผมก่อนนะครับ ผมปู้นะครับ KU หกสิบสาม นะครับแน่ผมนะครับค่อนข้างประทับใจมากๆกับระบบโซตัสเพราะว่าระบบโซตัสของเกษตรจริงๆแล้วคือการที่พี่อ่ะเขามีการดูแลน้องดีมาก ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้มาผมได้มาจาก KU เยอะมาก จากการที่อยู่มาสี่ปีเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้ตัวผมเองเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวผมเนี่ยผมได้มาจาก KU นะครับก็ถือว่าเป็นความประทับใจสูงมากๆเลยที่ได้อยู่ใน KU ครับผมอันนี้เป็นประธาน KU ใช่ไหมครับของจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็คือกิมมิคของ KU เรา
พี่ว่าความเป็นพี่น้อง แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูล
ใช่ไหมเราไม่แบ่งชนชั้นวรรณะการใครจะเป็นไงไม่รู้แต่ว่าเราคือ KU ด้วยกันเอง
ใช่
อ่าสุดยอด
ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อมนเทียนนามสกุลชินส่งธีระพานิช KU สามสิบเก้านะครับจบคณะเกษตรเมเยอร์สัตวบาลนะครับก็ปลื้มใจนะครับที่ทำได้ทำงานร่วมกิจกรรมกับค่ายอาสาได้ไปออกค่ายสร้างโรงเรียนและได้มีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆตอนนี้ก็คบกันมาสี่สิบกว่าปีก็ยังออกไปทำกิจกรรมด้วยกันอยู่เสมอตอนนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ชัยพิพัฒนวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อหุยฮะ KU สามสิบเก้า มาจากคณะเกษตรภาควิชาพืชสวนนะครับอดีตก็เป็นรองอธิการบดีเลยครับ KU ของเราเนี่ยเราสอนความเป็นพี่เป็นน้องนะครับมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะกลมเกลียวกันมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยเราทำงานได้อย่างเป็นระบบนะครับแล้วเราก็ช่วยกันในเรื่องของการทำงานแล้วก็พัฒนาองค์กรต่างๆด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเกริกนะครับเป็น KU เจ็ดสิบเก้า คณะสัตวแพทย์ครับวิชาการเป็นเลิศมากครับแบบอาจารย์เก่งมากแล้วก็บรรยากาศดีครับเหมาะกับการเรียนมากครับโรงพยาบาลก็มีความพร้อมให้เด็กได้เรียนอย่างเต็มที่ครับมีอุปกรณ์ครบครัน
ชื่อแป๊ะครับสัตวบาล KU หกสิบเจ็ด ครับจริงๆก็ประทับใจหลายด้านครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรุ่นพี่ KU เราก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับอยากให้น้องเข้ามาเรียนประทับใจในอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่มีผลงานมีความสามารถสร้างชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศไทยแล้วก็ระดับนานาชาติหลายๆท่านนะครับมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะที่นี่ครับเกษตรศาสตร์ครับแต่จริงๆสาวสวยสาว KU สวย
สวัสดีค่ะแจง KU หกสิบแปด ค่ะมาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะความประทับใจใน KU ก็คือความกลมเกลียวค่ะแล้วก็ความเป็น KU อยู่ที่ไหนก็ก็ยังเป็น KU ค่ะ
สวัสดีค่ะกมลทิพย์พรหมเพชรนะคะ KU สามสิบเก้า ค่ะที่มาอยู่ที่เกษตรศาสตร์เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อก็จบเกษตรเหมือนกันนะคะตั้งแต่รุ่นที่สิบเอ็ดนะคะทีนี้พอมาอยู่แล้วเนี่ย รู้สึกชอบเพราะว่าปกติก็เป็นคนรักในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะลืมบอกไปว่าเรียนคณะวนศาสตร์ค่ะเป็นผู้หญิงรุ่นที่สามชีวิตก็สมบุกสมบันตามสมควรนะคะก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะไม่ชอบงานนั่งโต๊ะก็เลยเลือกที่จะเรียนวนศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมธงชัยเสกเมนชัยนะครับ เค ยู สี่สิบ อาจจะดูว่าหน้าตาอาจจะมากกว่ารุ่นไปหน่อยเพราะว่าผมเป็นข้าราชการเรียน ความประทับใจของผมที่เรียนในเกษตรศาสตร์ก็ทุกที่เลยครับสถาบันสอนเรามานะฮะให้เราได้มายืนอยู่ในสังคมได้ให้เรามีความรู้ โดยเฉพาะยิ่งสมัยนี้ผมเข้าไปแล้วผมประทับใจรุ่นเก่าๆมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกษตรศาสตร์ไม่เหมือนเก่าเลยเมื่อก่อนนี้เรายังอยู่ในยุคจักรยานอยู่ มีความประทับใจยุคนั้นมากกว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ เอฟ นะคะ เค ยู หกสาม ค่ะ เกษตรบางเขนนะคะ คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ความภูมิใจที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คือทุกคนคือดิน ทุกคนมันเท่าเทียมกันน่ะ แล้วก็มันคือเพื่อนกัน มันคือโตมากับความที่สนิทกัน แล้วก็ตอนรับน้องตอนอะไรคือมันค่อนข้างจะแบบเหนียวแน่นเลย ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ แล้วตอนนี้คือมารวมกันที่ราชบุรี ยิ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน บางคนก็รู้จัก บางคนก็ไม่รู้จัก ยิ่งมีความ ดีใจที่ที่ได้มารวมกันในวันนี้ ซึ่งได้ข่าวว่าปีแรกด้วยนะคะ ก็ขอให้จัดแบบนี้ทุกๆปี <laughs> อยากให้ได้จับไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แป๋วค่ะแขกไขเนตรเพชรรัตน์นะคะ เค ยู สามสิบสาม วันนี้น่าจะเกือบแก่ที่สุดสำหรับสำหรับงานนี้นะคะ ถ้าจะถามถึงความประทับใจ ก็น่าจะเป็นความประทับใจของความเป็นพี่เป็นน้องของชาว เค ยู อะค่ะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ถ้าลองเป็น เค ยู ความรู้สึกที่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันมาทันทีเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุ เค ยู หกสิบสี่ นะคะ เรียนที่ทั้งบางเขนแล้วก็กำแพงแสนค่ะ ก็ความประทับใจก็คือความอ่าเป็นพี่เป็นน้องความสนิทสนมความบ้านๆของเด็กเกษตรอะค่ะ ก็เลยทำอยากทำให้อยากมารำลึกถึงความหลังอีกทีอะค่ะ ก็อยากมาพบปะเจอพี่น้องเกษตรทุกคนค่ะ
กุ้งค่ะ เค ยู หกสิบ ค่ะ คณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ ก็ความประทับใจในความเป็นลูกเกษตรนะคะ ก็คือความรักใคร่กลมเกลียวของพี่น้อง เค ยู เราเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแล้วก็มีพี่น้อง เค ยู ที่คอยพร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็ support กันอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ เค ยู หกสิบเก้า ค่ะ ก็ความประทับใจสำหรับการเป็นลูก เค ยู ก็คือได้เจอพี่ๆน้องๆในวงการนะคะ โดยเฉพาะในสายงานที่อุ้มทำเนี่ย เวลาเจอพี่ๆน้องๆ เค ยู อ่ะ ก็จะดูเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบเอออบอุ่นในการที่ได้เป็นลูก เค ยู ด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชนะคะ เค ยู หกสิบเอ็ด นะคะ ก็ความประทับใจที่จะเป็นลูก เค ยู นะคะ ก็คือ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็มีความเป็น seniority สูงค่ะ ไปที่ไหนสามารถอ้างอิงได้เลยนะคะ ว่าเป็นลูก เค ยู ค่ะ พี่ๆน้องๆสามารถช่วยช่วยเหลือกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่หมู เค ยู สามสิบเจ็ด นะคะ ก็คือพี่เนี่ยประทับใจกับเกษตรตั้งแต่เรียกว่ายังเด็กๆเลย เพราะว่ามีคุณอาเป็นรุ่น ยี่สิบสาม ก็เลยเคยเคยก็ไปในเกษตรก็ประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากเข้าเรียนที่นี่ตั้งแต่ตอนโน้นแล้วนะคะก็ก็ชอบเกษตรมากพอเข้ามาจริง ๆ ก็รู้สึกว่าประทับใจจริง ๆ เพื่อนๆ แล้วก็ความเป็นเกษตรของเราเนี่ยมันจะต่างจากพวกมหาลัยในเมือง เพราะว่าตอนนั้นยังเป็นทุ่งบางเขนอยู่เลยอะไรแล้วก็พี่ก็เป็นกำแพงแสนรุ่นที่หนึ่ง
ชื่อปุ๊ครับ
ปุ๊เคพี่ปุ๊ เค ยู เจ็ดสามสิบเจ็ดนะครับผม
ครับคือผมอ่ะมีมีพี่พี่สาวเรียนรุ่นสามสิบห้าแล้วผมมาส่งก็ชอบเพราะว่ามหาลัยมันมีต้นไม้มีความร่มรื่นนะครับพอเข้ามาอยู่ก็ก็ดี
ครับผม
มีความสุขแล้วก็ได้มาปีสามปีสามครึ่งก็มาเรียนกำแพงแสนอีกก็ยิ่งเออประทับใจครับ
พี่โกแก่นะครับพี่โกแก่ เค ยู อะไรครับ
เค ยู สามสิบห้าครับ
ครับผม
วิชาเนี่ยเราทำมาหากินมาตลอดชีวิตนะไม่เคยเปลี่ยนอาชีพคณะประมง
ประมงนะครับ
พี่วัชรินทร์
พี่วัชรินทร์พี่ยงนะครับ เค ยู สามสิบครับผม
ความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วก็เป็นพี่เป็นน้อง
ครับผม
มีแล้วแล้วก็มีความจริงใจต่อกัน
จึงทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นนะครับผม
ครับอัมพรมากเพชรครับ
ครับผม เค ยู ครับ
เค ยู สามสิบเอ็ดครับทุกครั้งที่เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความรู้สึกว่าเหมือนกับยังอยู่ในรั้วนนทรีย์ครับ
โอ้โหสุดยอด
เหมือนกับเรายังไม่จบ
แสดงว่างานอย่างนี้จะเกิดขึ้นทุกปีพี่จะมาทุกปีเลย
ทุกปีครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนยงก็เคยเป็นประธานจัดอยู่หลายรุ่น
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นพอเขาวางมือมันก็หายไปนานแล้วเพิ่งมามีครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะดีใจที่ที่มันเกิดขึ้นได้อยากให้อยากให้ทำตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นประจำทุกปีเพื่อน้องๆรุ่นหลังๆหรือพี่ๆที่อาวุโสมากแล้วเนี่ยบางทีเราจะได้ดูแลกันกันต่อไปได้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณพี่พรมากนะครับ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ เค ยู ห้าสิบเอ็ดค่ะได้เป็นรุ่นแรกของโควต้าที่ไปเรียนกำแพงแสนไปเรียนปีหนึ่งตั้งแต่ปีหนึ่งปกติต้องไปเรียนกำแพงแสนปีสองใช่ไหมคะพี่ก็ไปเรียนปีแรก
ครับ
อ่าตั้งแต่ปีหนึ่งเป็นรุ่นแรกเป็น เค ยู รุ่นแรกที่เป็นโควต้า
เขียวธงขจีจริงๆเกิดขึ้นที่กำแพงแสนนั่นแหละผมว่าจริง
ใช่
มาก
ใช่
ชื่อเล็กค่ะ เค ยู สี่สิบแปด เค ยู สี่สิบแปดนะคะ ได้เป็นข้าราชการตอนนี้อยู่ที่กรมการข้าวค่ะมาประจำอยู่ที่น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 ี่
ข้าวหมดเลย
ใช่
ก็ชื่อจุ๊บค่ะ เค ยู สี่สิบสามค่ะจบคณะเกษตรค่ะ เค ยู ก็คือเรามีความสัมพันธ์แนบแน่นเป็นพี่เป็นน้องกันตลอดไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็มีความผูกพันซึ่งกันและกันค่ะ
สิริกุล เค ยู สี่สิบเก้าค่ะ
ความประทับใจในการที่เราได้อยู่รั้ว เค ยู ครับ
มีความภูมิใจมากที่จบเกษตรที่ได้เรียนเกษตรค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพื่อนทุกคนก็เหนียวแน่นตอนนี้คือลูกก็เรียนจบเกษตรเหมือนกัน เค ยู แปดสิบ อกค่ะ แล้วก็สามีก็เพียวเศษครอบครัวเศษ
เค ยู เหมือนกัน
เค ยู เหมือนกัน
ครับชื่อมิกครับ เค ยู หกสิบเอ็ดครับ
ครับผม
อ่ามหาลัยสวยครับ
อ่ามหาลัยสวยมหาลัยสวยนี่พูดถึงมหาลัยหรือพูดถึง
สาวในมหาลัย
มหาลัยค่อนข้างขาวนะครับผม ขอบคุณพี่มิกมากนะครับ
ได้
โกปี้ของเรา
รวมใจ จะจงรัก พร้อมจากกลิ่น ที่แผ่นดินทำกิน